สี่อย่างนี่ประจำบ้านแช่ตู้เย็นไว้เลยพี่น้องเตรียมพร้อมไว้เลยนะครับ ถ้ามีซีโตนี่แล้ว เขาเวลาเขามันกำเริบขึ้นเนี่ยเขาเอาตัวนี้มาทำกิน บ่ ประมาณ 20-30 นาทีนอนได้หลับสบายเลยนะครับบ่ได้มีอันนี้มารบกวนบ่ต้องแสบบ่ต้องฮ้อนบ่ต้องอีหยังบ่ต้องกระวนกระวายเลยนะครับบ่เกินครึ่งชั่วโมงมีอย่างแน่ทำจังใดกินจังใด มาเลยครับ 1ใบหูเสือใบหูเสือนะครับนี่นะครับจังซี่ 2ใบชะพลูหรือว่าผักอีเลิศบ้านเฮานะครับ <laughs> ใบชะพลูนะครับนี่ 3ขิงนี่ขิงนะครับ ขิงธรรมดานะครับ 4น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะครับหาซื้อได้ตามอย่างมีต่างๆนะครับไอ้ร้านสะดวกซื้อต่างๆมีนะครับรู้จักกันครบแล้วนะครับใบชะพลูขิงใบหูเสือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นมีไว้ประจำบ้านแช่ตู้เย็นไว้เลยพวกผักนี่นะพวกสมุนไพรนี่ อันนี้บ่ต้องแช่เด้อ <laughs> วิธีทำกินถ้ากรดไหลย้อนมันกำเริบขึ้นมาเวลากลางคืนหรือเวลาไหนก็ช่างเราจะกระวนกระวายมันจะ แสบมัน ปวดมันห้อนไปเบิดนะพี่น้องเขาเด็ดอย่างละประมาณจาก 2-3 ใบนะครับใบชะพู 2-3 ใบหรือผู้ใดมักหลายก็นี่ก็ได้นะเพราะเป็นอย่างนะพี่น้องนะ แล้วก็ใบหูเสือจาก 2-3 ใบนะครับเด็ดออกมา ประมาณยังซี่นะครับ คำใหญ่ก็นี่ก็ได้บ่ว่าดอก <laughs> แค่ใบสมุนไพรผักพระพื้นบ้านเขาแล้วก็ขิงนะครับเขาตัดเอาประมาณจากน้อยนึงนะพี่น้องหักเอาจากน้อยนึงนะครับแล้วก็มาปอกเปลือกหรือว่าปอกเปลือกก็ได้นะครับขอให้ล้างสะอาดนะครับนี่นะครับใบชะพูแล้วก็ใบหูเสือโดยกะเอาประมาณคำแล้วแต่คำนะครับแล้วก็ขิงนะครับเขาก็สิเทน้ำมันมะพร้าวนะครับเทลงไปเลยคล้ายๆเขากินเมี่ยงนะพี่น้องนะ เทไปเลยแล้วก็ห่อนะครับ ห่อแล้วเขาก็ ยำกินเลยนะครับ ยำนะ ยำให้ละเอียดแล้วก็กิน เท่านั้นเองนะครับ รสชาติของมันก็สิออกเย็นๆออกหวานๆเลี่ยนๆเนี่ยเท่านั้นเองนะครับพี่น้องนะกินง่ายบ่เป็นหยังนะครับให้กินเวลาตอนที่เขาเป็นนะพี่น้องนะเป็นยามใดก็กินเลยคนที่เป็นแล้วมาจมว่าบ่ได้หลับบ่ได้นอนเลยปวดแสบมันทรมานมันกระวนกระวายเบิดคืน เอาวิธีนี้ไปแก้นะพี่น้องอันนี้จาก10 20 30 นาที พี่น้องสินอนได้หลับสบายนอนอิ่มนอนเต็มอีกต่างหากนะครับบ่เจ็บบ่แสบอีกนะครับเรื่องกรดไหลย้อน วิธีนี้หาได้บ่เสียตังค์ ถ้าคนที่เป็นบ่ลองบ่รู้นะครับ สวัสดีครับ